สวัสดีค่ะ วันนี้ทางสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์นะคะ ได้ออกติดตามโครงการความร่วมมือในการก่อสร้างนะคะ ความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ โดยวันนี้เป็นงบประมาณของอบจนะคะ อบจมีงบประมาณสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าล้านสี่แสนแปดหมื่นบาทค่ะ แต่สำหรับการก่อสร้างถนน สายนี้นะคะ สายแยกทางหลวง สองหนึ่งสี่ นะคะ บ้านหนองเมธี ตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็งบประมาณในการลงนามในสัญญาคือ สิบห้าล้าน สี่ สี่แสนหกหมื่นห้าพันค่ะ แล้วก็มีการปรับลดงบประมาณนะคะ เหลือ สิบสี่ ล้านเศษค่ะ สำหรับวันนี้ที่ลงมาเนี่ย ทราบว่าตอนที่เราดำเนินการติดตามครั้งแรกที่ประสานมาเนี่ย ก็คือโครงการอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ณวันนี้ผู้รับจ้างก็สามารถทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการสอบถามประชาชนนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นความต้องการของประชาชนค่ะ มีการทำประชาคม แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่ หลายชุมชน สาม สาม สามตำบลที่จะใช้ในการสัญจรเส้นนี้ค่ะ ซึ่งเดิมเนี่ยถนนมีความชำรุดบกพร่องนะคะ มีเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็เป็น เป็นทางลูกรังค่ะ แล้วก็เขาต้องไปใช้ทางอ้อมนะคะ พอถนนเส้นนี้เสร็จเขาก็สามารถที่จะสัญจรไปมาสะดวกสบายขึ้นนะคะ จากการสอบถามเนี่ยร้อยละร้อยมีความพึงพอใจนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็คือไปโรงเรียนไปโรงพยาบาลก็จะใช้ถนนถนนเส้นนี้นะคะ ไม่พบว่ามีการทุจริตหรือมีมีข้อร้องเรียนเกิดขึ้นในระหว่างก่อสร้างนะคะ ก็ถือว่าการก่อสร้างถนนเส้นนี้ของอบจ ได้รับความพึงพอใจ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน มีหน่วยงานของรัฐที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็คือที่กำหนดไว้ก็คือที่คณะกรรมการกำหนดไว้นะคะ ถ้าเป็นอบจเนี่ยต้องเป็นงบสูงสุดของอบจนะคะ ก็เชิญชวนให้ส่งเข้าร่วมโครงการ ถ้าเป็นอบตเทศบาลก็เจ็ดล้านบาทขึ้นไปนะคะ ทีนี้ในโครงการก่อสร้างเนี่ยนะคะ ก็มันจะมีความสำคัญแล้วก็มี ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณก็คืออบจนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้รับจ้างนะคะ คือหจก.รุ่งเรืองชัยนะคะ แล้วก็ประชาชนสามฝ่ายเนี่ยนะคะ ก็ มาดูว่าสิ่งที่ทางอบจ ได้ได้ได้รับงบประมาณมา แล้วก็ทำการก่อสร้างมี มีประโยชน์กับประชาชนมากน้อยเพียงใด แล้วก็ตรงกับความต้องการของประชาชนหรือไม่นั่นเองนะคะ ในวันนี้ก็คือทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องลงมาสอบถามประชาชน ก็คือในในส่วนที่ว่าการดำเนินงานเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ที่น้องได้สอบถามณตอนนั้นเนี่ยคือผลงานอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางผู้รับจ้างก็ได้ดำเนินการ เอ่อเร่งดำเนินการเสร็จตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ก็คือถนนเส้นหน้าบ้านที่เราเห็นนะคะ ในการก่อสร้างถนนเนี่ยก็เลยอยากจะ สอบถามลุงป้าน้าอานะคะว่าถนนเส้นนี้เนี่ย มัน สมควรที่จะได้รับการซ่อมแซมหรือว่าการปรับปรุงใหม่หรือไม่อย่างไร คือแบบว่าเดิมมันเป็นยังไงเป็นหลุมเป็นบ่อเราเราไม่สะดวกสบายในการเดินทางใช่ไหมคะตรงนี้ใครใครพอจะ ตอบได้ หรือว่า หรือว่าให้ความเห็นได้คะว่า มันจำเป็นมากเลยที่เราจะต้องอบจเนี่ยจะต้องทุ่มงบเท่าไหร่นะ สิบห้าล้านมาสร้างถนนเส้นนี้ หรือว่ามันมีเส้นอื่นที่ควรจะสร้าง แต่ว่าทำไมถึงมาสร้างเส้นนี้อันนี้ค่ะอยากฟังเหตุผลจากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
กระบวนการของทางอบจนะคะ แล้วก็ทางผู้รับจ้างเนี่ย ท่านมองว่าโครงการเนี้ยถ้ามองถึงความโปร่งใส โปร่งใสหมายถึงว่าให้ทุกส่วนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเนาะ มีภาคประชาชนเนี่ยมาส่วนเกี่ยวข้อง มีท่านเนี่ยสามารถบอกแจ้งข่าวสารอะไรกับทางอบจได้เนี่ย ท่านมองว่าโครงการเนี้ยถ้าให้คะแนนสิบคะแนนเนาะ ท่านมองว่าโครงการเนี้ยโปร่งใส สิบคะแนนไหมคะ สิบไหม
ให้เท่าไหร่
ให้กี่คะแนนสิบหรือแปดเอางี้
ให้เท่าไหร่คะ
ใครให้สิบคะแนนยกมือขึ้น อ่ะให้สิบคะแนน
เจ้าหน้าที่อบจและผู้ร่วมประชุมทุกท่านนะครับ โครงการก่อสร้างถนนสายแยกสองหนึ่งสี่ถึงบ้านหนองคูใหญ่ คือจะเล่า ขอบเขตงานกว้างๆพอพอเข้าใจนิดนึงผิวจราจรโดยโดยตลอดสายเนี่ยผิวจราจรหกเมตร ความยาว สองพันสามร้อยหกสิบ เมตร งบประมาณ สิบห้า ล้านบาทเศษครับ คือณปัจจุบันก่อสร้างได้สำเร็จลุล่วง ไปแล้ว ส่วนที่ทาง ที่ สอบถามในเรื่องของ เหล็กกาดเร็วที่มันจะต้องป้องกันอันตรายป้ายจราจร คือสายทางเราจะเห็นว่าเราจะมีปลักทางโค้ง จะมีป้ายเตือน จะมีระยะ ตามลักษณะของเส้นสายทางตลอดตลอดสายอยู่แล้ว การสัญจร การใช้ยวดยานพาหนะ มันจะมีเส้นทึบเส้นปะ ซึ่งคอยกำกับ ตามหลักของความปลอดภัยของงานทางเราอยู่แล้ว ก็ขอให้คำนึงใช้ ใช้ความระมัดระวัง ในโดยโดยโดยส่วนตัวของผู้ขับขี่ด้วย แต่ความปลอดภัย ในระยะอะไรเรามีป้ายเรามีหลักทางโค้ง เรามีป้ายเตือนตลอดสายทางอยู่แล้ว คือเมื่อก่อนทางมันจะลำบากมาก จะรู้ว่ามัน มันเป็นทาง สี่ห้าเมตรเล็ก ณ ปัจจุบันผิวจราจรมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ทีนี้การสัญจรมันก็จะสะดวกขึ้นเยอะ ก็ ก็คือเราได้นำงบมาพัฒนาในส่วนนี้ แต่การใช้ประโยชน์ ของสายทางก็
ให้ระมัดระวังด้วยหมายถึงว่า
ระมัดระวัง โดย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 ส่วนตัวผู้ใช้บริการ
ค่ะค่ะ คนขับขี่ก็ต้องระวังด้วยแต่หมายถึงว่าทางอบจเนี่ยมีทุกอย่างให้แล้วตามมาตรฐานของของการสร้างถนนอ่าอ่าค่ะ
นะครับผม ใช่ครับ
ทีนี้เดิมถนนมันเป็นยังไงคะเป็นหลุมเป็นบ่อหรือ หรือ มันแคบ
ต้องให้ชาวบ้านถ้าถามผมเนี่ย
ชาวบ้านหนูก็อยากได้ยินชาวบ้าน ได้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  ค่ะ
ครับเรียนท่านผอ.จังหวัด ท่านนายกท่านเลขา ท่านรอง พี่น้องที่เคารพทุกท่าน คือแต่ก่อนเนาะทางแต่สมัยโบราณก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ทีนี้ผมไม่คาดฝันว่าจะมีโครงการดีๆมา สร้างให้กับชุมชนบ้านหนองคูได้สัญจรอย่าง สะดวกขณะนี้ครับรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง และก็อีกเรื่องหนึ่งก็อยากจะฝากเพราะว่าทาง ไป ทางป่าโคกรวดเนาะอันนี้ก็เป็นโครงการที่ทางชุมชนได้เสนอไปแล้วก็อยากจะนำเรียนทางผอ.และก็ทาง อยากจะฝากเนาะ ครับ ถนนลูกรังถนนที่ไม่สะดวกแต่ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าท่านมาสร้างก็ถือว่า โอเคครับผมก็อยากจะนำเรียนเอกสารน้อยๆที่ทางชุมชนจะฝาก ฝากไว้กับพ่อก่อนเนาะเพราะว่าผมอยากจะนำเสนอไอ้เชื่อมต่อไปถนนลาดยางทางท่าตูมครับผม เดี๋ยว ครับที่ยังไม่สิ้นสุดตรงนั้นครับผมถ่ายก่อนเนาะเบื้องต้นก่อนเพราะว่าผมอยากให้มันสิ้นสุดตรง
มีมีป้ายบอกตลอดใช่ไหมคะทางเบี่ยงทางอะไรบอกอยู่เนาะ
ครับครับ ครับทางกำลังก่อสร้างอะไรเขาก็คงอยู่
บางวันที่เขาทำงานเขาก็ให้รถไม่ไม่ไม่ต้องใช้เส้นนี้ในช่วงที่จะทำงาน
ยืนพูดหน่อยค่ะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ถ่ายรูป
ครับผม ครับ
พูดได้เลยค่ะ
ต้อง เรียนท่านนายกและก็ คณะกรรมการและก็หน่วยงานมาจากอบจทุกท่านนะครับ ก็เป็นคนพื้นที่นะครับก็จะพูดถึงความเป็นมาเรื่องถนนเก่าครับมันเป็น นานแล้วก็เป็นถนนดินนะครับ ซึ่ง เป็นถนนดินนะครับพี่น้องไปได้ไปนาแล้วก็ทะลุไปหา เส้นสายสองหนึ่งสี่ครับแต่ว่ามันก็ลำบากนะครับ พี่น้องก็ส่วนมากจะใช้เส้นหลักไปนู้นจะอ้อมนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ด้วย ด้วยปัญหาต่างๆเนาะไม่สามารถสัญจรมาพี่น้องก็จะเดินทีนี้เมื่อ ประมาณสิบถึงสิบปีแล้ว หน่วยงานของอบจก็ได้มาทำถนนดินลงลูกลูกรังเนาะตอนนั้น มันก็ ก็ยอมรับว่าถนนลูกรังก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าอายุการใช้งาน สองสาม ปีมันก็จะเสื่อมสภาพแล้วก็เกิดปัญหาอยู่ครับ แต่ว่ามาในรอบนี้ผมมองเป็นรถยางนะเออราดยางนะผมมองว่ามัน คือมันก็ตอบโจทย์พี่น้องดีว่าถนนที่เขา ได้เดินทางเข้าไปตัวตลาดตัวอำเภอนะครับติดต่องานราชการเข้าโรงพยาบาล ไปธุระต่างๆนะครับ กับชีวิตประจำวันก็คือ ได้ได้ประโยชน์อย่างมากกับชุมชนของผมมาก แล้วก็มีหลายหมู่บ้านนะครับที่ใช้เส้นทางนี้ไปเพื่อเดินทางไปที่ทำธุรกิจที่อำเภอครับไปไปเรื่อง
โจทุกท่านนะครับ ก็ท่านนายกก็ ผู้นำชุมชนแล้วก็กรรมการทุกท่านเอ พี่น้องในหมู่แปดทุกท่านเนาะ จริงๆเส้นนี้ก็คือว่าโอเคเนาะมันเป็นทางเชื่อมระหว่างตำบลเนาะ
กี่ตำบลคะ
มันเป็น ทางลัดไปตัวอำเภอครับ
อ๋อ
ก็ก็โอเคครับ แต่ทีนี้ มันยังมันยังไม่สุด มันยังไม่สุดก็ก็ก็ฝากครับ มันยังไม่เชื่อมใหม่สองหนึ่งสี่ปัทมานนท์นะครับก็ก็ความเดือดร้อนครับครับก็ก็ฝาก ฝากฝากด้วยเนาะทางอบจที่มีหน้าที่ตรงนี้นะครับ ก็เรื่องที่สองก็น่าจะเป็นขยะเนาะถ้าอย่างท่านผอถามก็ก็จะเห็น
มันเป็นทางลูกรัง เดี๋ยวนี้มันก็ง่ายสะดวก
สะดวก
จ้า ก็บ่มีหยังแล้วเนาะ